สวัสดีครับ มาพบกับผมโบ๊ทนะครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างกระเป๋านะครับ เพื่อที่จะเอาไป ลงทุนนะครับใน Solana Chain นะครับผม จะเป็นยังไงไปดูนะครับผมก็ เริ่มเลยนะฮะ กระเป๋า Wallet ที่จะใช้สำหรับ Solana เนี่ยมันก็จะมีหลายตัวด้วยกันครับ ก็จะมีทั้ง Sollet นะครับผม Phantom นะครับ ก็จะมี บางเจ้าก็จะมี Coin เก้าแปด ก็มีนะครับผม ก็สำหรับใครที่ จะมาลองเล่น Solana นะครับผม ก็ผมแนะนำตัวนี้นะครับ Phantom นะครับ ส่วนใหญ่จะรองรับ Phantom เยอะนะฮะ วิธีการสร้างยังไงนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างนะครับกระเป๋า Phantom นะ แล้วก็อธิบายเรื่อง ตอนนี้ใน Solana Solana นะมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ โอเคงั้นไปดูกันเลยนะครับผม ก็เราเข้ามาที่ตัวเว็บของ Phantom นะฮะ phantom dot app นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ เพื่อที่จะได้ไม่ไม่ไปคลิกลิงก์ปลอมนะครับ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าให้เรา add to Chrome นะครับ ผมจะเป็น Chrome extension เนาะเราก็กดคลิก add ไปนะครับ นะจากนั้นเราก็ทำการ install นะครับตัว phantom dot app ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่ตัว extension เนาะ ซึ่งผมทำแล้วนะครับผมมันก็จะไปขึ้นอยู่ด้านบนตัวนี้เนาะแต่มันอาจจะยังไม่ได้โชว์ไอคอนนะ เดี๋ยวมันจะมีวิธีบอกให้ทำนะ จากนั้นเราก็มาทำการเปิดกระเป๋านะครับผมวิธีการเปิดกระเป๋า วิธีการเปิดกระเป๋าค่อนข้างไวมากเลยนะฮะ ก็คือพอเราดาวน์โหลดเจ้าตัว extension เนี่ยไปติดตั้งไว้ที่เบราว์เซอร์ที่ Chrome ของเราแล้วนะครับผมเราก็คลิกไปที่ตัว Phantom ของเรานะครับผมแล้วก็ กด create new wallet นะครับผมจากนั้นก็จะมีตัว seed phrase นะครับ seed phrase seed recovery phrase นะครับออกขึ้นมานะครับมาหรือเขาจะใช้คำว่า secret recovery phrase เนาะ ก็ทำการจดนะครับผม ตัว seed phrase นะครับ secret recovery phrase เนี่ย เก็บไว้นะครับ ก็เหมือนกับการ create เจ้าตัวกระเป๋าอื่นๆทั่วไปนะครับ ไม่ควรจะเก็บเป็นไฟล์ดิจิตอลนะครับ หรือว่า copy ไว้ในเครื่องนะฮะ ก็ทางที่ดีก็คือจดไปแล้วก็เก็บไว้กับตัว หรือเก็บไว้ในที่ปลอดภัยนะครับผม อันนี้สำคัญมากเลยนะฮะ โอเค จากนั้นมันก็จะให้คลิก pin เจ้าตัว Phantom ไปที่ extension นะครับ เหมือนจะกด Control Shift P หรืออะไรสักอย่างกด Control ลูกศร P ก็กดไปตามที่เขาบอกนะฮะ ก็มันก็จะ pin ขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงขวาบนตรงนี้นะครับผม เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผมกระเป๋าตัง Phantom เราก็จะถูกเปิดใช้งานได้แล้วนะครับผม ต่อไปจะเป็นวิธีการที่ เราจะฝากเงินเข้ามาใน Phantom นะครับผมทำยังไงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะ การที่เราจะฝาก เงินเข้าไปในกระเป๋า Phantom นะครับ ก็เราจะจะฝาก solana นะครับ ฝาก Sol นะครับ เข้าไปใน Phantom นะครับ วิธีการที่ทั่วไปนะ เราก็จะ withdraw จาก Binance นะครับ แล้วก็เอาไป เอ่อ deposit ที่ Phantom เนาะ ไปที่ Binance ของเรานะครับ แล้วก็ search คำว่า Sol นะครับ จะขึ้นว่า Solana นะครับ เราก็คลิกนะครับ จากนั้นเราก็เอา address นะครับของ เจ้าตัวกระเป๋า Phantom นะครับ คลิกที่ตัว Phantom นะฮะ แล้วก็ คลิกตรงที่เป็นเลข wallet ของเรานะครับ ด้านบนนี้นะครับ ที่อยู่ในวงเล็บนะครับ คลิกแล้วมันจะ copy ไปใน clipboard ให้เราเลยนะครับ จากนั้นก็เอามาวางนะฮะ เอามาวาง นะครับผม มันก็จะขึ้น detect ให้เลยนะครับว่า network ที่เราจะส่งไปนะครับ คือ network ที่เป็น Sol นะครับผม ตอนนี้มันขึ้นว่า congested นะครับผม ถ้าไปเปิด translate ก็จะแปลว่ามันหนาแน่นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นช้าหรือช้ามากนะครับ จากนั้นเราก็ใส่จำนวนนะครับจำนวน Sol ที่เราต้องการจะถอนไปนะครับ minimum อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับผม แล้วก็ค่าธรรมเนียมอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Sol นะครับผม อ่าฮะ นะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียมนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Sol นะครับ ก็ เอ่อถ้าเทียบกับตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งดอล นะครับหนึ่งดอลลาร์นะครับ หนึ่งดอลเพราะตอนนี้มันประมาณดอลลาร์เออ Sol แล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง Sol ก็ หนึ่งจุดห้า ดอลอ่ะประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเสร็จแล้วกรอกอะไรเสร็จก็ทำการ send นะครับ ทำการ send Sol นะครับเข้ามาใน ตัว โอเคครับ เท่านี้เรียบร้อยนะครับ ผมก็รอเวลามันแล้วก็เดี๋ยว Sol ก็จะเข้าไปในตัว Phantom นะครับ ก็มาดูกันดีกว่าว่า Phantom ทำอะไรได้บ้างนะครับผม สิ่งที่กระเป๋า Phantom ทำได้นะครับ ก็สามารถ โชว์เหรียญนะครับที่เรามีอยู่นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ทำการ manage token ได้นะครับ จะเปิดจะปิดอันไหนดูได้นะครับ อ่า แล้วก็มีส่วนของช่องที่เป็น เอ็น เอฟ ที นะครับ Your Collectible นะครับผมก็จะเป็น เอ็น เอฟ ที ของเรานะครับที่อยู่บน Solana นะ สามารถดูได้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นการ swap เหรียญนะครับ swap เหรียญ นะครับ ก็สามารถทำได้ในกระเป๋าตังค์เหมือนกันครับ ถ้าเราไม่ได้อยากไปใช้เจ้าตัว เอ่อ DEX ข้างนอกนะครับ หรือเจ้าตัว DeFi ข้างนอกนะ สามารถ swap ในกระเป๋าได้นะครับ ก็ตั้ง slippage ก็ตั้ง slippage นะครับ ดูค่าธรรมเนียมแล้วก็ทำการ swap ได้ ถัดไปก็จะเป็น transaction นะครับ เราก็สามารถดูได้ว่า เอ๊ะ transaction เราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับผม เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ เราก็คลิกเข้าไปมันก็จะลิงก์ไปที่ Explorer Solana นะครับผม มันก็จะมีรายละเอียดของ transaction อยู่นะครับผมว่า เอ้ย transaction ของเรานะครับทำเมื่อเวลาเท่าไหร่นะครับ มีอะไรบ้าง สถานะเป็นยังไงนะครับ บล็อกที่เท่าไหร่ นะครับผม แล้วก็ตัวรายละเอียดของ transaction ที่เราทำเป็นยังไงบ้างนะครับ ตังเข้าตังออกนะครับ หรือทำการ swap เหรียญมานะครับผม ประมาณนี้ นะครับผม อีกอีก อีกส่วนหนึ่งก็คือของตัว setting นะครับผมก็จะมี หลาย ๆ ส่วนให้ setting นะครับ เราสามารถ มาดูได้นะครับผม อีกอันหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือตัว Trust the App นะครับ ก็คือสามารถมาตั้งการสามารถมาตั้ง ค่าที่เวลาเราใช้ เข้าไปใช้แอปนั้น ๆ ได้นะครับทำการ revoke ได้นะครับผม revoke คืออะไร revoke คือเวลาเราเอากระเป๋าเงินของเรานะครับ ไป connect กับเว็บนั้นๆนะครับ แล้ว ต้องการที่จะเขาเรียกว่าอะไร ลบมันออกนะครับ ไม่ใช่ไม่ให้ไม่ให้มัน auto connect นะครับผมเราก็มากด revoke ได้นะครับ ส่วนที่ Phantom เจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็คือมีตัว Auto Approve นะฮะ Auto Approve คืออะไร เวลาเราทำ transaction นะครับ เราก็แค่คลิกไปเลยนะครับ ไม่ต้องกด approve แบบ manual นะ มันก็จะ auto run ให้เลยนะครับ มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะ ข้อดีคือ Auto Approve มันก็จะเร็วนะครับ เวลาเราไปแย่งคลิกกด ซื้อของซื้ออะไรกับใครนะครับ หรือว่าเวลาเราไป เขาเรียกว่าอะไรอะ ไปแย่งซื้อ เอ็น เอฟ ที นะครับผมเจ้าตัว Auto Approve เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากนะครับ แต่ว่า ในการ swap หรือในการแลกเหรียญหรือในการ ทำธุรกรรมอื่นๆนะครับผมอาจจะ ไม่ได้ไม่ต้องใช้ Auto Approve ก็ได้นะครับ เผื่อว่าเราจะต้องเช็คจำนวนเงินหรืออะไรต่างๆ ให้ พร้อมก่อนนะครับ ให้ถูกต้องก่อนนะครับ ก่อนที่จะกด approve transaction นะ ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อดีและข้อเสียเนาะของเจ้าปุ่ม Auto Approve นะครับ โอเค จากนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เป็นเจ้าตัว setting ธรรมดานะครับผม export private key นะครับ show secret show secret recovery phrase นะครับ แล้วก็พวก reset recovery phrase อะไรพวกนี้นะฮะ ก็เก็บรักษาตัว Secret Recovery Phrase ไว้ให้ดีนะครับผมเท่านั้นเองนะครับ โอเค สุดท้ายทิ้งท้ายนะครับผมก็คือจะ พาไปดูว่า Solana มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ ก็หลังจากที่เราเอา Sol เข้ามาในกระเป๋าแล้ว เราก็ควรจะไป swap เอา Sol มาเป็นเหรียญอื่น หรือเอาไปทำอย่างอื่นนะฮะ ก็คืออย่างแรกก็คือผมจะพาไปดูพวก DeFi นะครับ จะแนะนำสัก สอง ที่เนาะ อย่างแรกนะครับผมตัว Raydium นะฮะ ก็จะเป็น DeFi บน Solana นะครับผมก็เอาไว้สำหรับ swap เหรียญหรืออะไรต่างๆนะครับผมตอนนี้ก็ ที วี แอล อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านนะฮะดอลลาร์ นะครับผมก็ค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Serum นะฮะ Serum ก็คือเป็น DEX นะครับที่เอาไว้เทรดเหมือนกันนะครับผมก็เป็น DeFi ตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ก็ใครที่มีเหรียญ Sol แล้วอยากจะไปแลกเป็นเหรียญอื่นนะครับ ก็จะสามารถมาซื้อได้ที่นี่เหมือนกันนะครับผมก็แพลตฟอร์มก็ไม่ได้ใช้ยากนะ โอเค นะครับ ก็รายละเอียดก็ไปดูเอาเองนะครับ ส่วนหนึ่งที่ฮอตฮิตช่วงนี้นะครับก็เป็น เอ็น เอฟ ที นะครับผม Solana ก็จะมีตลาดของเขาเองนะครับผมจะไปซื้อหาอะไรที่ไหนนี่ลองค้นหาดูนะครับใน Twitter นะมีข้อมูลแชร์อยู่เยอะมากเลยนะครับผมแต่ว่าเราจะพาไปดูตลาดสำหรับขายนะครับเจ้า เอ็น เอฟ ที นะครับผม ตัวแรกที่ผมจะแนะนำก็คือเป็น Digital Eyes นะครับ .market นะครับผมก็จะเป็น จะ เอ็น เอฟ ที ของ Solana นะครับผมที่สามารถให้เราเอา เอ็น เอฟ ที ที่เราซื้อนะครับจากโปรเจกต์ต่างๆนะครับมาขายบนนี้ได้นะครับผมอันนี้จะไม่ใช่สำหรับเอ่อ Public นะฮะ หมายความว่าคุณไม่เอาไม่สามารถเอางานที่อยู่ข้างนอกของของนอกโปรเจกต์ Solana เนี่ยมาลงขายได้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบ เฉพาะโปรเจกต์ที่ Solana สนับสนุนนะครับผมก็เขาสามารถลงมาขายในนี้ได้นะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็น Solar Art นะครับ Solar Art นะครับ Solar Solana Art นะครับ Solan Art อ่ะประมาณนี้ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับ Digital Eyes นะครับผมก็ มีขายเฉพาะโปรเจกต์ที่ ขึ้นมาถูกทำขึ้นมาบน Solana นะครับผมยัง ไม่ให้ งานภายนอกเข้ามาขายเนาะอันนี้ก็จะเป็นสองโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับ และอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับ ก็คือ solsea solsea เนี่ยตัวเนี้ยแหละที่จะให้ คนภายนอกนะครับที่ไม่ได้ทำ โปรเจกต์บน เอ็น เอฟ ที เนี่ยบน Solana เนี่ยสามารถเอางานของตัวเองมาขายได้นะครับผม ก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่าทำอะไรยังไงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงลองไปศึกษากันดูนะครับผมสำหรับใครที่จะเข้ามาใน Solana นะครับผมก็เป็น chain ที่น่าสนใจนะครับ ค่าแก๊สค่อนข้างถูกนะครับ ก็วันนี้ไปก่อนนะครับผมถ้าคลิปนี้ถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับผมแล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจที่ Facebook ด้วยนะฮะเออมันจะอาจจะเป็นเพจที่เป็นเพจชื่อผมเนาะเป็นเพจตัวผมเองเลยนะฮะก็จะเป็นแชร์เรื่องทั่วไปนะครับผมแล้วก็จะเป็นแชร์คลิปเรื่องคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ ก็ยังไงขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ